ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 คนภาวนาดีต้องเป็นคนที่เห็นสัจธรรมทั้ง 4 ทำงาน เราอยู่ในโอวาทของครูบาอาจารย์ไหม เพิ่นพูดอะไรเพิ่นให้ทำอะไร เพิ่นให้ปล่อยอะไร เพิ่นให้วางอะไร แล้วเราทำไมไปเอาอารมณ์ที่เพิ่นไม่ให้เอา ให้เห็นให้รู้ แล้วก็วาง อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาในระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนาอยู่ เป็นของปลอมทั้งนั้น ไม่มีของจริง
หมดมันเป็นของที่มีอยู่กับโลก เพียงแต่เราอยู่กับมันได้ โดยที่ไม่เดือดร้อน เพราะอะไร มันเป็นสมบัติของเราทั้งหมด รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นส่วนประกอบของขันธ์ห้าเนี่ย แล้วจะให้ทำยังไง จะไม่ให้มันมี มันก็ไม่ใช่ จะให้มันไม่มีก็ไม่ใช่ มันจะเป็นไปตามปรารถนาความอยากของเรา ไม่ใช่ แล้วจะอยากยังไงก็ตาม มันไม่เป็นไปตามความอยากของใคร มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น สังขารคือความปรุงแต่งก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไร แต่ด้วยเราไม่เข้าใจ เราหลงระเริงอยู่ในความสุข แต่พอมันหมดสุขแล้วบัดนี้พอความทุกข์เกิดขึ้นมารับไม่ได้ ในความทุกข์นั้นเนี่ย เราก็เห็นมันเป็นธรรมดาแต่มันก็จบ ก็เห็นเป็นธรรมดา เราก็ยิ่งอยากหาทุกข์ ให้มันเห็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดในโลก พระเจ้าถึงว่าไม่น่าลื่นลมเนี่ย แล้วเราจะไปบอกว่าเราลื่นลมได้ยังไง ความสุขก็เหมือนกัน ความทุกข์ก็เหมือนกัน เป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด โลกนี้มันยังไม่เที่ยง สังสารวัฏอันนี้มันก็ไม่เที่ยง มันมีอายุทั้งหมด ของที่มีอายุมันก็ต้องมีเกิดมีตั้งอยู่และมีดับไปตามเวลาของมัน ตามอายุของมัน มันเป็นของที่มีอายุทั้งหมด พื้นพัตภีอันนี้ ก็จะกลายเป็นไฟ เรียกว่าเตโซ ไฟ หรือเรียกว่าไฟมาลายกัน พอหลังจากไฟมาลายกันไหม้อยู่ หนึ่งกับ บัดนี้ก็จะมีลมมาพัด พอมีลมมาพัดแล้วก็ ไฟมันก็เริ่มดับ น้ำก็จะเริ่มเกิดขึ้นคือฝนตกลมพัดอยู่หนึ่งกับ ฝนตกอยู่หนึ่งกับ ท่วมสูงจากที่เราอยู่นี่ขึ้นไปแค่16 โยชน์ โยชน์หนึ่ง16 กิโล 4 4 16 กึ่งโยชน์8 กิโลเมตร โยชน์หนึ่ง16 กิโลเมตร16 คูณ 16พอน้ำท่วมอยู่อีกหนึ่งกับแล้วก็จะ น้ำแห้งลง แล้วก็มี สัตว์บกมาเกิด สังสารวัฏมันเป็นอยู่อย่างนั้น เรานับไปข้างหน้าก็ได้ว่าอีกนานเท่าไหร่มันจะเกิดไฟมาลายกัน100 ปีลบปีหนึ่ง100 ปีลบปีหนึ่งลงไปถึง14 ปีเป็นอายุไข ตอนนี้อายุไขของคน75 ปีเป็นอายุไข แล้วก็นับไป100 ปีลบปีหนึ่ง100 ปีลบปีหนึ่ง14เป็นปีเป็นอายุไขแล้วก็จะเกิด มิคสัญญียุค ทุกคนมีเครื่องประหารอยู่ในมือฆ่ากัน ฆ่ากันตายหมด แล้วก็เกิด โลกัมปนาตแผ่นดินหวั่นไหว คนอยู่ในป่าในดอยที่ไหนก็อยากออกมาดู พวกที่ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าว่ามันเป็นเกิดอะไรกันขึ้นในบ้านในเมือง ถึงได้เกิดโลกัมปนาตแผ่นดินหวั่นไหว พอออกมาก็เห็นแต่คนตาย ศพนอนเกลื่อน ไม่มีคนมีลมหายใจเลย เดินหานะเดินหาคนที่มีลมหายใจ พอเห็นคนที่มีชีวิตบัดนี้ก็ร้องห่มร้องไห้ สงสารเมตตาสงสารพรหมวิหารสี่เกิดขึ้น นี่ก็ พอมีพรหมวิหารสี่เกิดขึ้น ฝนโบกกระพัดก็ตก หลากเอาซากศพนั้นไปหมดเกลี้ยงสะอาดเลยบ้านเมือง บ้านเมืองสะอาด มีแต่คนมีศีลมีธรรมละบัดนี้ ตั้งใจบำเพ็ญเพียรกัน พอมีลูกเต้าเราก็เกิดขึ้นก็ พ่อแม่อายุ14ปี ลูกอายุ20ปีขึ้นไปเรื่อยละ100ปีบวกปีหนึ่ง100ปีบวกปีหนึ่งขึ้นไปเป็นล้านปี เป็นอายุไข เริ่มมีคนตาย พอเริ่มมีคนตายแล้วบัดนี้ก็ลงมาถึงแสนปี100ปีลบปีหนึ่ง100ปีลบปีหนึ่ง มาแสนปีพระ ศรีอริยเมตไตร ถูกเชิญเสด็จให้ลงมาอุบัติ 40,000 ปี ได้ตรัสรู้ พอ 40,000 ปีตรัสรู้แล้วก็แสดงธรรมจักรกัปวัตตนสูตรได้หมด แสดงธรรมที่เดียวไม่ต้องเดินหาพระสาวก สุดท้ายมาบัดนี้ก็เสด็จเมืองราชคฤห์ไปแสดงความพยาบาท แล้วก็ได้ พระสาวกอยู่ที่นี่เพิ่มอีก แล้วก็เอาศพพระมหากัสสปะขึ้นมาประชุมเพลิง บนเชิงตะกอนคือฝ่ามือ เอาฝ่ามือเป็นเชิงตะกอน นู่นเขาอธิบายไว้ เอามือข้างขวาหยิบมาวางใส่มือข้างซ้าย แล้วก็เพ่งเตโชกสิณฟุบเดียวหายไปเลย แสดงความพยาบาทอาฆาตจองเวร ซึ่งกันและกันมาหลายภพหลายชาติกับพระมหากัสสปะ สุดท้ายมาก็เที่ยวแสดงธรรมทั่วจักรวาล ไปแสดงธรรมทั่วจักรวาลพระพุทธเจ้าองค์นี้ แล้วก็วนมาที่ปรินิพพาน มาอยู่ที่ปรินิพพาน6 เดือน มาแสดงธรรมอยู่ที่ปรินิพพาน ได้คนทั้งหมด ไม่มีคนตกนรกเลย ได้เป็นโสดาสกิทาคาอนาคา เป็นพระอรหันต์ซะเป็นส่วนมาก ครบ อายุไข 80,000 ปี ก็ประกาศปรินิพพานพร้อมกันหมด ไม่มีคนทำศพให้ ไฟมาลายกันก็เกิด พอปรินิพพานเสร็จปุ๊บก็ไฟมาลายกันเกิด ไฟ เป็นดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งขึ้นมา ไฟไหม้โลก นั่นมันสังสารวัฏมันเป็นอยู่อย่างนั้น เรามาศึกษาทางพุทธศาสนาเราต้องศึกษาทั้งหมด ความรู้เรามีไว้ไม่ต้องแบกต้องหาม อิทธารมเราก็ต้องรู้อนิฏฐารมเราก็ต้องรู้อุเบกขารมเราก็ต้องรู้ สุขารมเราก็ต้องรู้ ทุกขารมเราก็ต้องรู้ แต่เราเป็นทุกข์ด้วย อันนั้นเป็นอารมณ์อันหนึ่งเท่านั้น ความรู้เหล่านั้นมันเป็น เราไปเข้าใจว่าเราเป็นความรู้อันนั้น สังขาร มันเป็นส่วนประกอบของ ขันธ์ห้าเท่านั้น มันเป็นปุญญาภิสังขารหรืออปุญญาภิสังขารนั่น ก็พระเจ้าบอกพูดไปหมดแล้วมันเป็นของที่มันมีอยู่แล้วทั้งหมดในโลกอันนี้ ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาที่ตัวเราเราก็ต้องทำความเข้าใจกับมันแค่นั้น ในเมื่อเราทำความเข้าใจกับมันแล้วเราก็วาง ไม่ใช่เห็นเขาหามหมูมาแล้วเอาคานไปสอด คอยังเต็มแอกอยู่แอกติดคอเราอยู่ ยังจะไปตะโกนบอกพวกว่าเราไม่มีแอกเราไม่มีแอกอย่างนั้น โคที่มันลากเกวียนไป เราสังเกตเห็น โคคู่หนึ่งเขาก็ลากเกวียนไป แล้วโคฝูงหนึ่งเขาก็ปล่อยไล่ออกไป วันนี้มันก็จะร้องใส่กัน ไอ้ตัวที่แอกติดคอมันก็บอกว่ามันไม่มีแอก มันก็ถามกัน นั่น นี่เห็นเขาหามหมูมาแล้วเอาคานไปสอด ก็เลยเป็นทุกข์ เห็นสังขารที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของเรา มันเป็นส่วนประกอบของรูปเราเราจะให้มันไปไหน เมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นก็มันไม่รู้นี่ ความสุขมันก็ไม่รู้ความทุกข์มันก็ไม่รู้ก็เห็นอะไรก็มันเป็นเราหมด เราไปเข้าใจว่าเราเป็นเราทั้งหมดอะไรก็ตามเห็นเป็นเราทั้งหมด เพราะทิฏฐิเพราะมานะเพราะอาสวะ เพราะกิเลส ถูกพยามารมันเทคโอเวอร์ไป มันก็เลยไปกับพยามารทั้งหมด ในเมื่อมันไปกับพยามารแล้วบัดนี้จะทำยังไง มันมายุแย่ก่อกวนปลุกปั่นให้รู้ไอ้นู่นให้รู้ไอ้นี่ให้เห็นไอ้นู่นให้เห็นไอ้นี่ มีแสงสว่างเกิดขึ้นมีความรู้มีความฉลาดโอ้ เราเป็นผู้ภาวนาดีไปนู่น คนภาวนาดี ต้องเป็นคนที่เห็นสัจธรรมทั้งสี่ นี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่เส้นทางที่จะดับทุกข์นั่น สติปัฏฐานสี่ ดูซิว่าสติปัฏฐานสี่เป็นยังไง นี่ธรรมที่จะเป็นส่วนมาประกอบ ในความสำเร็จ ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรมนั่น คำว่าสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนาจิตธรรมนั่น กายมันเป็นสมบัติของใครเป็นสมบัติของเรา เวทนาก็ต้องเป็นสมบัติของเรา กายเวทนาจิตก็ต้องเป็นจิตของเรา อยู่ในบังคับบัญชาของเราได้ ถึงได้ว่าเป็นเรา ธรรม คือของทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาอยู่กับเราทุกวันนี้ เป็นเรื่องของธรรมทั้งนั้นเนี่ย นั่นเป็นส่วนประกอบของความสำเร็จ สติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ สันทะวิริยะสกิตตะวิมังสา อินทรีย์ห้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันอยู่ที่ไหนล่ะ พละคือกำลัง ห้าอีก ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา โพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ข้อสุดท้ายมันก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์ มันอยู่ที่ไหน มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐินั้นจะต้องเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ ฉะนั้นวิธีคิด มันอยู่ในหลัก ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าไหมที่เราคิดที่เรารู้ที่เราเห็น มันอยู่ในหลักธรรมแห่งเครื่องสำเร็จอันนี้ไหม มันเป็นของที่มีอยู่แล้วทั้งหมด นี่มันเป็นของที่มีอยู่แล้ว อย่างสติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ โพชฌงค์เจ็ด อย่างสติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อะไรพวกนี้ มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกายของเราหรือมันอยู่นอกกายของเรา เราไปเห็นในกายหรือเราไปเห็นนอกกาย อย่างศรัทธา เรามีศรัทธาในตัวของเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว คำว่าศรัทธา หรือคำว่าสันทะความพอใจ เราพอใจในตรงไหน มันน่าลื่นลมที่ตรงไหนในร่างกายของเรา มีแต่การทนุถนอมมีตั้งแต่การเลี้ยงดูปูเสื่อมันหูอย่างดี เดี๋ยวมันก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนู่นให้กินก็ มันก็ยังไม่ดีนั่น ให้ที่หลับที่นอนกับมันโอ้โหอย่างดี มีอาหารการกิน มีทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน มันดีกับเราที่ตรงไหน มันเป็นไปเพื่อความเสื่อม มันเป็นไปเพื่อความ ไม่เที่ยงนั่น ความคิดความอ่านทั้งหมดนั่นก็เหมือนกัน มันเป็นของที่ไม่เที่ยงทั้งหมด เราจะรู้อะไรก็ตามไม่รู้อะไรก็ตาม ถ้าเรารู้เราต้องวางสิ เพราะเราเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ เพราะเราเป็นผู้เห็นทุกข์นี่ ถ้าหากเราเห็นทุกข์แล้วแต่เรายังไปแบกทุกข์อยู่ ก็เหมือนเขาหามหมูมาแล้วเอาคานไปสอด คนหามเขาทิ้งเนี่ยบัดนี้ เราแบกคนเดียวแล้วบัดนี้ แบกไม่คานคนเดียว นั่น ดีไหมนะแบบนั้น โบราณเขาบอกว่า เห็นเขาหามหมูมา อย่าเอาคานไปสอด ถ้าคนเขาหามทิ้งเนี่ยต้องแบกคนเดียวนั่น เห็นไหม เพราะอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากับเรา เราไปยินดีกับมัน นั่นน่ะคือเราเข้าไปแบกอารมณ์นั้นแล้วบัดนี้ สุดท้ายมาบัดนี้ไอ้ตอนที่เราเห็นนะมันยังไม่หนักนะ แต่ตอนที่เราเข้าไปแบกเนี่ยมันหนักนะบัดนี้ พอตอนมันหนักแล้วจะวางไม่ลงแล้วบัดนี้ หาทางวางไม่ลงแล้วบัดนี้จะทำยังไง เอ้าแล้วทำไมล่ะถึงคิดอยากจะเข้าไปแบก มันโง่หรือมันฉลาด ถ้ามันโง่ มันก็ทิ้งนี่ รู้ว่ามันหนักก็ทิ้งไปเลย แต่มันฉลาดที่มันเห็นอารมณ์อันนั้นเกิดขึ้นมาแล้วมันยินดีกับอารมณ์นั้น มันก็เลยอ้างว่ามันเป็นคนฉลาด แต่แท้ที่ไหนได้เราไปแบกอารมณ์มา อารมณ์นั้นมันให้ผลคืออะไรล่ะบัดนี้ เป็นทุกข์ ความฟุ้งซ่าน ความหดหู่ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าเกิดตายตอนนั้นนะบัดนี้จะเป็นยังไง ถ้ามันทนไม่ได้จริงๆธาตุขันธ์มันทนไม่ได้จริงๆมันก็แตกก็ดับถ้ามันแตกดับไปไหนมานี่ ไปอบายภูมิสี่เนี่ย เรามาปฏิบัติแต่ปฏิบัติเพื่อไปหาอบายภูมิสี่ มันไม่เป็นไปกับมรรคผลนิพพานฉะนั้นมันจะต้องคิดมันจะต้องพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ถึงว่า ทำงาน เราอยู่ในโอวาทของครูบาอาจารย์ไหม เพิ่นพูดอะไร เพิ่นให้ทำอะไรเพิ่นให้ปล่อยอะไรเพิ่นให้วางอะไร แล้วเราทำไมไปเอาอารมณ์ที่เพิ่นไม่ให้เอา ให้เห็นให้รู้แล้วก็วาง อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาในขณะที่เราทำสมาธิภาวนาอยู่ เป็นของปลอมทั้งนั้นเนี่ยไม่มีของจริง ไม่มีที่ว่าจะเป็นของจริงมีแต่เป็นของปลอม ย้อมด้วยสี ฉาบทาด้วยสีนั่น มีลวดมีลายสารพัดอย่างมันจะมาลวดลายให้เราเห็น เรียกว่ามายานั่น มายาของอะไรมายาของกิเลสถ้ามันไม่มีความสามารถจริงอ่ะมันไม่พาเราเกิดแก่เจ็บตายมา ซ้ำๆซากๆหรอก เราเกิดมานี่กี่ภพกี่ชาติแล้ว ทั้งๆที่เราเคยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทั้งๆที่เราเคยมีศรัทธาในภาคปฏิบัติ แต่ เราได้ทำการปฏิบัติจริงจังแค่ไหน ในภาคปฏิบัติ นอกจากปามือถือสากปากถือศีลเท่านั้นคน ว่าเป็นนักปฏิบัติอยู่ในสำนักโน้นสำนักนี้ เป็นผู้รู้เป็นผู้เข้าใจเป็นผู้อะไรต่ออะไรสารพัดเรื่อง แต่สุดท้ายมาคืออะไร ไปพูดถึงเรื่องนิพพานไปพูดถึงเรื่องนอกโลก แต่ในชีวิตประจำวันนะมันอยู่ยังไง ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติ เราไม่ต้องไป คิดอะไรมันมาก เรายกหลัก ธรรมแห่งเครื่องสำเร็จ อย่างสติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด ขึ้นมาพิจารณาแต่ละบทแต่ละบท มันอยู่ในกายของเราหรืออยู่นอกกายของเราแต่ละอัน ลองเอาทั้งหมดนี้มารวมกัน เหลือแต่สติกับปัญญา นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด ลองดูสิ รวมให้มันเหลือแต่สติกับปัญญาที่รอบรู้อยู่เท่านั้น มีสติคุ้มครองอยู่ มีปัญญารอบรู้อยู่ นอกนั้นเป็นแค่อาการ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอาการอันหนึ่งเท่านั้น ตาเห็นรูป รูปนั้นก็เป็นอาการอันหนึ่ง ใจของเรานี่ไอ้ที่เห็นนี่ก็มาเป็นอาการอีกอันหนึ่งเท่านั้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หูก็เหมือนกันไปเชื่อไม่ได้ ตาทุกวันนี้ก็เชื่อไม่ได้ มันหลอกคนมาเยอะ ตามันก็หลอก หูมันก็หลอก งั้นเราจะไปทำอะไรเลย นั่งให้มันหลอก นั่งมือให้มันหลอกอยู่นั่น คำสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ก็จริงอยู่ แต่ท่านให้ทำโกฏฐานใดโกฏฐานหนึ่ง ให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เท่านั้น เราจะทำอะไรก็ได้ อย่างทำสติปัฏฐานสี่ เอาสติไว้ในกาย ที่เรียกว่า กายคตาสติกรรมฐานอะไรมันเราจะว่าอะไรก็ว่าไป เรารู้เราก็รู้เราเห็นเราก็เห็น แต่ความรู้ความเห็นนั้นเป็นสักว่าแต่รู้ สักว่าแต่เห็น จะว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไม่ได้ เพียงแต่รู้เท่านั้นแล้วก็วาง รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางแค่นั้นเนี่ย ฉะนั้นถึงว่าการทำสมาธิภาวนา พี่น้องปีใหม่ หลังจากปีใหม่ไปแล้วบัดนี้ก็พยายามมาทำให้มันเป็นคนใหม่ดูสิ เปลี่ยนตัวเองใหม่ บางอย่าง เราต้องมีปฏิโลม ในบางอย่างเราอนุโลมในบางอย่างบางอย่างเราต้องปฏิโลม บางอย่างเราทั้งอนุโลมทั้งปฏิโลมนั่น ไม่ใช่อนุโลมล่ำไป อันนี้ก็อนุโลมไว้ก่อนอันนู้นก็อนุโลมไว้ก่อนโอ้ยตอนนี้ร่างกายมันไม่แย่มัน เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้โรคาพยาธิก็เบียดเบียนไอ้นู่นไอ้นี่ แต่ถ้าถึงเวลาโลคาพยาธิเบียดเบียนจริงๆมันจะแตกจะดับจริงๆเราจะหาทางยังไง ที่จะเอาตัวเรารอดได้มีอยู่แค่นั้นไม่มีอะไร แต่ถ้าหากเรายัง ทุกวันนี้ ธาตุขันธ์มันก็ยังพอเป็นไปได้ เรายังไม่ทำจริงทำจังอันนี้นะที่มันเสียโอกาส